วิดีโอนี้นะคะก็จะพูดถึงว่าทำไมนักเรียนควรจะเรียนภาษาจีนที่ประเทศจีนนะคะ เหตุผลที่ต้องมีวิดีโอนี้เนี่ยก็คือว่านักเรียนบางคนอาจจะคิดว่าไปเรียนภาษาจีนเองที่ประเทศไทยกับไปเรียนภาษาจีนที่ประเทศจีนมันต่างกันยังไงทำไมต้องเรียนต่อที่ประเทศจีนนะคะวิดีโอนี้ก็จะมาครอบคลุมเพื่อที่จะให้พี่แนวเนี่ยสามารถอธิบายกับนักเรียนได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ อันที่หนึ่งเลยก็คือว่าภาษาจีนเนี่ยเป็นภาษาหลักในประเทศจีน เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราเองเนี่ยได้ไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ใช้ภาษาจีนในการพูดในการจาแบบทุกๆวันอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราเองเนี่ยสามารถซึมซับแล้วก็สามารถเรียนรู้ภาษาจีนและวัฒนธรรมจีนได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ ข้อดีในการเรียนภาษาจีนเนี่ยก็คือว่าช่วยที่จะให้นักเรียนเนี่ยสามารถเรียนต่อในประเทศจีนได้นะคะหรือว่าหางานในประเทศไทยก็ได้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยที่พูดภาษาจีนเป็น แบบเป็นจริงๆนะคะ คือมันก็มีนักเรียนหลายคนที่อาจจะแบบเขียนว่าพูดเป็นแต่ว่าอาจจะแบบพูดไม่เป็นจริงๆ เพราะว่าอาจจะแบบแค่มีความสามารถในการทำข้อสอบ แต่ไม่ได้มีความสามารถในการใช้จริงๆเนี่ยมันมีความแตกต่างอยู่นะ พอเราได้เรียนที่ประเทศจีนแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราได้ฝึกแล้วก็ได้ใช้จริงๆเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าภาษาจีนเนี่ยก็เป็นภาษาหนึ่งในภาษาที่มีคนใช้มากที่สุดในโลกเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือข้อดีในการไปเรียนต่อที่ประเทศจีนนะคะ เรียนที่ไหนได้บ้างนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันมี2ที่นะคะ อันที่1ก็คือจะเป็นพวกโรงเรียนภาษา ก็จะเป็นเหมือนกับที่ เป็นโรงเรียนสอนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะสามารถเรียนภาษาจีนได้ที่โรงเรียนสอนพิเศษเหมือนกัน หรือว่าเรียนที่มหาวิทยาลัย ซึ่งทาง CASC เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือส่งไปที่มหาวิทยาลัย เหตุผลก็คือ 1 ค่าใช้จ่ายถูกกว่า 2 เนี่ยมาตรฐานดีกว่า ก็คือหมายถึงว่าเป็นการเรียนการสอนที่มหาวิทยาลัยอาจารย์มหาวิทยาลัยสอนจริงๆ แล้วก็บวกกับว่าหลังจากที่จบคอร์สแล้วอะค่ะ ก็จะได้ใบประกาศนียบัตรเสริมโปรไฟล์ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีข้อดีตรงนี้อยู่นะคะ แล้วทำไมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเด็กไทยทำไมถึงอยากจะไปเรียนต่อที่ประเทศจีนในด้านภาษาจีนนะคะหนึ่งเนี่ยก็คือว่าตอนนี้ในประเทศจีนเนี่ยก็มีมหาลัยแล้วก็มีตัวเลือกหลายอันนะคะ มันเหมาะกับมันมีที่เรียนสำหรับนักเรียนทุกคนนะคะเนาะแล้วก็ค่าใช้จ่ายถือว่ายังถูกอยู่นะคะ เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆแล้ว แล้วก็เมื่อได้ดูตัวเลือกแล้วเนี่ยมันก็มีมหาลัยที่แบบถูกมากๆไปจนถึงแบบมหาวิทยาลัยที่ราคาแพงขึ้นมานิดนึงนะคะ ได้เดินทางหาประสบการณ์แล้วก็เปิดโลกกว้างมากยิ่งขึ้นเพราะว่าประเทศจีนเนี่ยยังเป็นประเทศที่พัฒนาค่อนข้างไปไกลมากๆในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของการค้า ซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็ยังพยายามที่จะตามประเทศจีนให้ทันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยที่ได้มาเรียนที่นี่เนี่ยก็จะสามารถเห็นแล้วก็อาจจะมีไอเดียอะไรที่สามารถกลับมาทำที่ประเทศไทยได้นะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือในเรื่องของการเรียนต่อ เขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะแบบเรียนต่อปริญญาเลย แต่คือเขาก็อยากจะมาดูก่อนว่าเขาชอบประเทศจีนหรือเปล่า หรือว่าเขาชอบประเทศจีน เขาชอบภาษาจีนจริงๆไหมนะคะ ก็มาเรียนต่อที่นี่ก่อนนะคะ ต่อมาจะพูดถึงวีซ่านะคะ วีซ่าในการเรียนต่อภาษาจีนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยนักเรียนจะได้วีซ่า 6 เดือน ซึ่งจะเป็นวีซ่าที่ไม่ได้เข้าออกหลายครั้งนะคะ แต่ว่าถ้าสมมตินักเรียนมีเหตุฉุกเฉินจริงๆเนี่ยก็สามารถคุยกับมหาวิทยาลัยได้ มหาวิทยาลัยเนี่ยมีอำนาจในการช่วยนักเรียนที่จะทำให้เข้าออกหลายครั้งได้นะคะ แต่มีมหาวิทยาลัยบางแห่งถ้าสมมตินักเรียนสมัครไป 1 ปีอะค่ะเขาก็จะทำวีซ่าระยะยาวให้ ซึ่งนักเรียนเนี่ยจะทำวีซ่านักเรียนเข้ามาในประเทศจีน และหลังจากที่เข้ามาที่ประเทศจีนแล้วค่ะ ก็จะต้องเปลี่ยนเป็น resident permit นะคะ หรือว่าจื้อเหลียวเจิ้งนะคะ หรือว่าเป็นวีซ่าพำนักระยะยาวค่ะ อันนี้ก็ถ้าสมมติเด็กที่เป็น VIP ของเรา เราก็จะมีการพานักเรียนไปทำอยู่แล้วนะคะ การเรียนต่อที่ประเทศจีนนะคะ สิ่งที่นักเรียนชอบเข้าใจผิดมากๆเลยนะคะ ก็คือว่าโครงการจะชอบเขียนว่าเรียน 1 ปี แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือ 2 เทอม 2 เทอมเนี่ยประมาณ 8 เดือนค่ะ ซึ่งประมาณ 8 เดือนจริงๆ ก็คือว่าเทอมหนึ่งประมาณ 4 เดือนนะคะ อันนี้ก็คือต้องให้นักเรียนเข้าใจได้จริงๆ เพราะว่านักเรียนบางคนจะคิดว่าเรียน 12 เดือนเต็มๆเลย ซึ่งมันก็ไม่ใช่นะคะ ปกติเนี่ยปีหนึ่งรับ 2 รอบนะคะ Fall semester เนี่ยก็คือเป็นช่วงที่มีมหาวิทยาลัยเปิดเยอะมากที่สุดนะคะ ก็คือเปิดเรียนเดือนกันยายนเนี่ยก็คือนักเรียนสมัคร แล้วก็มหาวิทยาลัยเปิดเยอะที่สุดแล้วนะคะ รอบต่อมาก็จะเป็นรอบของมีนาคมหรือว่า Spring Semester นะคะ หลังจากที่ปิดตรุษจีนมาแล้วกลับมาใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเรียนต่อที่ประเทศจีนเนี่ยก็คือมี 2 รอบค่ะสำหรับนักเรียนบางคนที่อาจจะยังไม่พร้อมที่จะเรียน 1 ปีเลยนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะสมัครเรียน 1 เทอมก่อน แล้วก็ถ้าสมมติเขาติดใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะต่อที่ประเทศจีนได้อีก 1 เทอมนะคะ ก็คือเป็น 1 ปีค่ะ ซึ่งประเทศจีนตอนนี้นะคะ ก็จะมีโปรแกรมภาษาจีนนะคะ ความจริงก็จะมีภาษาจีนทั่วไป ภาษาจีนแบบเข้มข้นเลยนะคะ แล้วก็ภาษาจีนธุรกิจ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นภาษาจีนธุรกิจเนี่ย ก็แนะนำให้นักเรียนมีพื้นฐานภาษาจีนก่อนนะคะ เพราะว่าแน่นอนถ้าสมมติเรายังพูดภาษาจีนไม่เป็นเลย เราจะไปเรียนภาษาจีนธุรกิจได้อย่างไรนะคะ แล้วก็การสมัครส่วนใหญ่แล้วนะคะ เราจะยื่นให้นักเรียนเลยนะคะ ไม่ต้องสอบ ตอนนี้เนี่ยเท่าที่เห็นมาก็จะมีแค่มหาวิทยาลัยปักกิ่งชิงหวาอะไรเงี้ยที่มีการสัมภาษณ์ให้นักเรียนเข้าไปนะคะ แล้วก็หลังจากที่นักเรียนได้เข้าเรียนแล้วค่ะ ถ้าเป็นมหาวิทยาลัยที่มีคุณภาพเนี่ยเขาก็จะมีการแบ่งคลาสอีกทีหนึ่งว่านักเรียนแต่ละคนเนี่ยมีระดับภาษาจีนประมาณไหนบ้าง แล้วก็แบ่งตามคลาสเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยหนูมี HSK 1 หรือ 2 หรือ 3 หรือ 4 หรือ 5 หรือ 6 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ง่ายหรือยากเกินไปหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นมหาวิทยาลัยที่มีคุณภาพ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วที่ทาง CAC คัดเลือกมาค่ะ ก็เป็นมหาวิทยาลัยที่มีคุณภาพอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือนักเรียนก็จะได้คัดตามความสามารถของเขาค่ะ